อันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีบันทึกเอาไว้ในคัมภีร์ที่อยู่อาศัยของจักรพรรดิเขียนมาแล้วหลาย หลายร้อยปี
คุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตรงนี้หรือแม้แต่อาจารย์ฮวงจุ้ยหลายต่อหลายคนที่ดูรายการตรงนี้เนี่ยนะฮะผมแนะนำว่า ตำราเล่มเดียวที่คุณอ่านเนี่ยมันไม่พอต้องศึกษาเยอะๆไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ก็ได้แต่ขอให้ศึกษาให้มากขึ้นมากเข้าเอาไว้เพราะที่สำคัญก็คือเมื่อคุณให้คำปรึกษากับใครไปแล้วมันไม่ได้ให้ ผลแก่คนนั้นคนเดียว
ครับ
มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาสังคมของเขา
ใช่
ต่อเนื่องไปถึงประเทศชาตินะฮะนี่คือปัญหาที่อาจารย์10 กว่าปีต้องตามมาแก้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
วันนี้ก็ยังแก้อยู่
ยังแก้อยู่
แต่สเกลอาจจะใหญ่มากขึ้นเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของบ้านเมืองไปแล้วทีนี้ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้ที่อาจารย์ช่วยคนเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ช่วยเฉพาะคนใดคนหนึ่งอาจารย์มักจะเลือกดูว่าคนนั้นมีผู้เกี่ยวข้องอย่างเช่นคนนี้เป็นเจ้าของโรงงานมีลูกน้องอยู่100
ครับ
คนอะไรอย่างนี้อาจารย์มักจะช่วยคนเหล่านี้ก่อนด้วย
ก็มันมีผล กระทบ ต่อคนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นถ้าในเวลาเท่าๆกันนะ เราช่วยคนที่มี สายสัมพันธ์หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรเพราะถ้าแข็งแกร่งเนี่ยคนอีก100 คนอีก1,000 คนเนี่ยมันก็พลอยได้ดีไปด้วย
ช่วยหนึ่งเท่ากับช่วยร้อยแทนที่จะช่วยหนึ่งก็ช่วยหนึ่งไปอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ครับ